สวัสดีค่ะกวางตุ้งค่ะ
สวัสดีครับ สมหวังนะครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากบูธธนาคารออมสินค่ะ ธนาคารออมสินนะคะ นอกจากจะทำหน้าที่เป็นสถาบันการเงินเพื่อออมของประเทศแล้วค่ะ ยังมุ่งมั่นพัฒนาสร้างสรรค์สังคมในทุกด้านเพื่อให้ความยั่งยืนแก่พี่น้องปวงชนชาวไทยค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะ ธนาคารออมสินเนี่ยได้เป็นเสาหลักให้แก่รัฐบาล เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะ มีหลากหลายโครงการ เช่น สินเชื่อเพื่อประชารัฐ บ้านเพื่อประชาชนค่ะ
วันนี้พวกเรามีโปรโมชั่นมาฝากไม่ว่าจะเป็นด้านเงินฝากสินเชื่อหรือสลากออมสินครับ และมีเกมให้ทุกท่านได้ ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลจากธนาคารออมสินครับ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะ โปรโมชั่นทางด้านสินเชื่อท่านใดที่สนใจสินเชื่อฝั่งที่อยู่อาศัยของธนาคารเรานะคะ ก็จะมีโครงการสุขใจทั่วไทย ดีใจมีบ้านด้วยสินเชื่อออมสินสบายใจค่ะ ดอกเบี้ยคงที่ปีแรกอยู่ที่ 1.89% ต่อปีค่ะ ผ่อนแรกเริ่มล้านละ 4,000 บาทต่อเดือนค่ะ หากท่านใดสนใจสมัครสินเชื่อ หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ธนาคารของออมสิน หรือสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ หรือจนกว่าจะครบวงเงิน 20,000 ล้านบาทค่ะ
และยังมีโปรโมชั่นสำหรับสายช็อปออนไลน์ในโครงการ Easy BB Save 2.0 บัตรเครดิตออมสินช็อปง่ายได้คืนรับเครดิตคืนสูงสุดถึง 500 บาท พร้อมลดหย่อนภาษีสูงสุด 50,000 บาท เป็นสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินทุกประเภท หากสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา หรืออ่านรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้เลยครับ เริ่มตั้งแต่ 16 มกราคมถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ
ค่ะ มาทางด้านโปรโมชั่นเงินฝากกันนะคะ กับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือน และเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนค่ะ ขยายระยะเวลารับฝากดอกเบี้ยสูงโดนใจค่ะ โดยเงื่อนไขเงินฝากพิเศษเผื่อเรียก 4 เดือนมีดังนี้ค่ะ เปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทขึ้นไป บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปี หรือนิติบุคคลทุกประเภทค่ะ หรือบุคคลธรรมดานิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดค่ะ การคิดดอกเบี้ยและผลตอบแทนนะคะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.5% ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.82 ต่อปีค่ะ ระยะเวลารับฝากตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมจนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ เงื่อนไขการถอนนะคะ สามารถขอถอนครั้งละเท่าไหร่ก็ได้นะคะ หรือถอนก่อนปิดครบฝาก 4 เดือนค่ะ นับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยเผื่อเรียกค่ะ ภาษีหักณที่จ่ายนะคะสำหรับบุคคลธรรมดานะคะ ไม่ต้องหักภาษีค่ะ ส่วนนิติบุคคลจะต้องหักภาษีณที่จ่ายตามกรมสรรพากรประกาศค่ะ การลงรับดอกเบี้ยนะคะ เมื่อฝากครบ 4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จะโอนดอกเบี้ยฝากและยอดเงินเข้าบัญชีเผื่อเรียก เป็นบัญชีคู่โอนไว้ตั้งแต่แจ้งค่ะ ค่ะสำหรับดอกเบี้ยเงินฝากพิเศษ 7 เดือนนะคะ เงื่อนไขการฝากอยู่ที่เปิดบัญชี 10,000 บาทค่ะ บุคคลที่มีอายุ 7 ปีขึ้นไปเช่นกันค่ะ นิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลไม่จำกัดวงเงินทุกประเภทค่ะ เงื่อนไขการรับดอกเบี้ยและผลตอบแทนนะคะ อยู่ที่อัตราร้อยละ 1.66 บาทต่อปีค่ะ หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.95 บาทต่อปีค่ะ ระยะเวลารับฝากอยู่ที่ 2 มกราคมถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะสำหรับเงื่อนไขการถ่ายถอนนะคะ ถ่ายถอนครั้งละเท่าไหร่ก็ได้นะคะ หรือถอนปิดบัญชีก่อนฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินถ่ายถอนรับดอกเบี้ยเท่าเผื่อเรียกนะคะ ภาษีหักณที่จ่ายสำหรับบุคคลธรรมดาไม่ต้องหักณที่จ่ายค่ะ ส่วนนิติบุคคลหักณที่จ่ายตามกรมสรรพากรประกาศค่ะ การลงรับดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกเป็นบัญชีคู่โอนที่แจ้งไว้ค่ะ
และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของธนาคารออมสินที่น่าสนใจคือสลากออมสินครับ ณ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสลากออมสินของเรามีดังนี้ครับ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรลุ้นรับรางวัลทุกเดือนกับสลากออมสินพิเศษ 2 ปีมีทั้งแบบใบสลากและดิจิตอล ลุ้นรับรางวัลที่ 1 มูลค่า 30 ล้านบาท พิเศษดอกเบี้ย 1.00 บาทต่อหน่วย เงินรางวัลเลขท้าย 4 ตัว เต็ง 800 บาท เริ่มรับฝากตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 67 เป็นต้นไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาและทางออนไลน์สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ GSB Contact Center 1115 ครับ
ค่ะแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เรารอคอยกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นการร่วมสนุกนะคะ วันนี้ธนาคารของเรานะคะ มีเกมมาให้ทุกคนได้เล่นค่ะ เป็นวงล้อมหัศจรรย์ค่ะ มีใครสนใจอยากเล่นเกมกับทางเราไหมคะ ขอตัวแทนหน่อยค่ะ วันนี้นะคะทางธนาคารออมสินเนี่ยก็มีกระปุกออมสินน่ารักน่ารักนะคะ มาแจกมากมายเลยค่ะ คุณพี่คะเดี๋ยวร่วมสนุกกับหนูสักนิดนะคะ เดี๋ยวคุณพี่ไปกดวงล้อตรงกลางนั้นได้เลยค่ะ ว้าวคุณพี่ได้กระเป๋าอันเนี้ย ประสงค์นะคะ ขอบคุณที่ร่วมสนุกนะคะ มีอีกไหมคะของรางวัลของเรายังไม่หมดเลยนะคะเชิญค่ะ ว้าวคุณพี่เก็บเงินไปฝากในที่ธนาคารน้องนะคะขอบคุณที่ร่วมสนุกค่ะ เชิญค่ะยังมีอีกเยอะเลยนะคะรางวัลของเราวันนี้ คุณพี่ได้ของข้าวเด็กประสงค์นะคะขอบคุณที่ร่วมสนุกค่ะ สำหรับบูธของเราวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมฟังโปรโมชั่นที่น่าสนใจแล้วก็ร่วมสนุกกับธนาคารของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ